ครับท่านผู้ชมครับพร้อมพันธ์ กุลภาครับมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังเรื่อยๆนี่ผมไม่ค่อยเชื่อตาเท่าไหร่ครับเพราะว่าข้าบดีท่านนี้ครับถือว่าเป็นบุคคลสำคัญของจังหวัดนครพนมแล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โตและเจ้าของโรงแรมนครพนมริเวอร์วิวครับ นี่ท่านมาบอกว่าเออปกติท่านไม่ไม่เชื่อเท่าไหร่อะ คือคือพูดง่ายว่าไม่ค่อยเชื่อเรื่องเหล่านี้แต่มันเกิดขึ้นกับท่านมาโดยตลอดเนี่ยท่านเลยบอกว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมาก คือลูกน้องท่านที่อยู่ท่าทรายใกล้กับโรงแรมแล้วฝันนายนัทนี่ฝันฝันบอกว่ามีคนแก่ หน้าตาก็คือหมายความว่าสูงอายุแล้วแต่ว่าตัวนี่เขียวหมดเลยบอกมาขอให้หลานเล่นกองทรายหน่อย ได้ไหมไม่ต้องเสียเงินได้ไหมเขาบอกได้ แต่เวลากลับเนี่ยจะไม่บอกนะพอตื่นเช้ามาครับมีรอยพญานาคเต็มไปหมดบริเวณท่าทรายไปดูครับ
เป็นรอยรอยเลื่อยเนี่ยฮะ
อ๋อครับ
ยังอยู่ใน
อ่า
โค้ดมาแรกๆ เหมือนเป็นลำคอเลยนะตรงนั้น
อ่า อ่า
แล้วตรงนี้เนี่ยตรงนี้
แล้วที่เป็นครูครูใช่ไหม
เออนั่นแหละฟูๆนะไม่ตั้งขึ้นไปอย่างนั้นนะ
อ่าฮะ
อันนี้ขึ้นไปในเสียงนี่เห็นไหมเสียงข้างบนเนี่ยฮะ
อ่า ครับผม
ตรงนี้เป็นเสียงตรงนี้เป็น ส่วนหน้า แล้วนี่อีกองค์หนึ่งนี่อีกองค์หนึ่งขึ้นมา เห็นตรงนี้
ครับ
ลายต่างๆนี่จะชัดมากนะฮะขึ้นมาจะเหมือนกัน
ครับ
ลักษณะเหมือนกันเลยฮะด้านนั้นอีกอัน
ครับ
ตรงนั้นอีกอันนึง จะมีสามรอยที่ชัดๆอยู่ แต่คนที่เขาบูชาไว้
ท่านผู้ชมครับเป็นมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นที่บริเวณท่าทราย ท้ายเมืองของทางท่านสุรัตน์โบวันเนี่ยนะฮะ คือเมื่อไม่นานมานี้เองครับคุณอะไรนะครับ
นัดครับ
ฮะ
นัดครับ
คุณนัทเนี่ยนะครับที่เห็นอยู่ในภาพนี้ฮะหนุ่มคนนี้ เป็นคนรักษาที่นี่ฮะเพื่อมาอยู่ตรงนี้มาหลายปีแล้ว
ตอนกลางคืนผมฝันว่าคืนวันเจ็ดค่ำครับ
ครับ
ฝันว่ามีคนแก่ มาขอพาหลานเล่นกองทรายครับมาขอเล่นกองทรายตรงนี้แหละครับ
ครับ
หลานหลานสามคน
ครับ
ไปหาผมว่าอยาก อยากขอพาหลานมาเล่นกองทรายตรงนี้จะได้ไหมผมก็บอกว่าได้ไม่เป็นไร
อืม
เขาบอกว่าจะเอาเงินไหม เอาค่าเล่นไหมผมว่าไม่เอา
อ่า
ไม่ได้เอาเล่นเลยผมบอกเพราะว่ามันเป็นที่ของเฒ่าแก่เขาผมบอกอย่างนั้นครับ
อ่า
พอบอกว่าตอนตอนจะกลับจะไม่มาบอกเขาบอกจะลงไปเลยเขาบอก ครับ
โอ้ตอนจะกลับมันจะไม่บอกนะ
ครับเขาจะลงไปเลยเขาบอกครับ
ให้หลานขึ้นไปก่อน อ่า
คนแก่ในตัวสีจะเขียวหมดเลยครับ
โอ้
เขียวเหมือนปีกแมลงครับคนแก่ครับ
โอ้ครับ
ครับพอตอนเช้ามาผมก็ มาดูตรง บริษัทกองทรายก็ไม่เห็นรอยแต่มาจะมาเห็นรอยเต็มหมดเลยตรง
โอ้มีรอยเต็มเลย
หน้าอู่ ครับ
ลักษณะรอยเป็นไงอธิบายให้ฟังนี่
จะ
ตรงนี้จะชัดกว่าเพื่อนใช่ไหมครับ
ครับ
เนี่ยเป็นยังไงครับลองมาชี้ดูสิ
ตรงนี้จะเป็นรอยเหมือนกับว่ารอยเขามาเล่นอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อ
เหมือนเหมือนมาเล่นมาอะไรอยู่ตรงนี้ครับ
ม้วนไปม้วนมาเลย
ครับม้วนไปม้วนมาครับเป็นเป็นรอย
อืม เป็นรอย
ครับ
เหมือนกีบพญานาคนี่นะ
ครับ
นี่
ครับเป็นรอยเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเนี่ยครับ
ครับ
ตรงจะเลื้อยเข้ามาตรงนั้นตรง
เป็นทางเลื้อยเข้ามาเลย
ครับเลื้อยเข้ามารอยนี้จะเป็นรอยใหญ่ครับ
ครับ
รอยใหญ่กว่าเพื่อน
อันนี้อันนี้ลบไปบ้างหรือยัง
ครับลบลบไปบ้างแล้วว่า
มันหลายวันแล้ว
หลายวันแล้วครับอาทิตย์กว่าแล้วครับ
อ๋อ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองยี่สิบสามครับ
ครับ ก่อนเปิดงานไหลเรือไฟ
ครับก่อนครับ
แล้วหลังจากนั้นมาจนถึงวันนี้นี่มีมีฝันอะไรอีกไหม
ไม่ได้ฝันเลยครับมีแต่คืนที่สองมา มีร่างทรงเข้ามาดูนะครับ
มีร่างทรงมาดู
ครับเขาบอกว่ามันมันไปเข้าฝันเขาเขาจะรู้พวกนี้ครับ
โอ้ใครรู้กัน
ครับ
ไปเข้าฝันว่ายังไงครับ
เขาเขาตามมาเหรอครับ
อ๋อ
เขาตามมาดูเขาบอกว่าตอนเย็นจะขึ้นอีกวันนั้นผมก็เลยรอดูมีดวงไฟขึ้นสองดวงตรงนี้ครับ
ตรงนี้แหละ
ครับ
ดวงไฟขึ้นตรงไหนครับ
ตรงลูกนึงจะขึ้นข้ามหลังโกดังไปเลย อีกอีกลูกนึงจะขึ้นตรงนี้แล้วก็ดับ
อ๋อเป็นลูกไฟคล้ายๆกับยังไงครับแสง
เป็นแสง เป็นแสงคล้ายๆแสงธูป
แสงธูปเหรอ
ครับสีแดงอมชมพู
สีอมชมพูหน่อย
ครับ
อ๋อ
ขนาดเท่า ใหญ่กว่ากำปั้น
ขนาดนั้นเลย
ครับ
รู้ยังกระตาเลย
ครับเห็นกับลูกลูกก็มันนั่งดูด้วยกัน
อย่าโกหกนะ
ครับ ว่าปกติผมจะไม่เชื่อเรื่องแบบนี้อยู่แล้วครับ
อ๋อ
ว่าผม นับถือคนละศาสนากันครับผมนับถือศาสนาคริสต์
โอ้ละครับ
ครับ
อืม
ครับผมจะไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ครับ
แต่ว่านี่เห็นกระตา
ครับเห็นกับตาครับ
ครับบ้านหนูอยู่ที่ไหนนะ
บ้านผมอยู่มุกดาหารครับ
โอ้มันทำงานที่นี่
ครับไม่ต้อง
หลายปีละ
ครับหลายปีแล้วครับ
ชมครับสวัสดีครับคุณพระพันธ์ครับ ก็คือปรากฏการณ์ประหลาดเนี่ยนะฮะคือวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามเดือนตุลาคมเนี่ยครับ เช้าเนี่ยผมยังอยู่ที่บ้านอยู่ก็ได้รับโทรศัพท์จากทางคุณนัทเนี่ยครับบอกว่า ให้นายนายให้มาดูที่ท่าทรายนิดนึงเพราะตรงท่าทรายเนี่ยเมื่อคืนนี้ผมฝันแล้วก็ปรากฏว่ามีรอยพญานาคเนี่ยครับขึ้นมาขึ้นมาอยู่ที่ท่าทรายเรา ผมก็เข้ามาครับเพราะเห็นว่าทางคุณนัทเนี่ยเขาได้มีการจุดธูปบูชาแล้วแล้วก็ได้มีการ พยายามที่จะกั้นกั้นรอยไว้ ผมก็เลยมาเห็นเห็นก็เห็นว่าเป็นรอยนะฮะเหมือนกับสัตว์ใหญ่ฮะที่เลื้อยเข้ามา แล้วตรงด้านหน้าครับตรงบริเวณบริเวณนี้ครับ ผมมาดูแล้วเนี่ยเหมือนกับเป็นเสียงของ พญานาคนะครับหน้าตาแล้วก็ลวดลายต่างๆนี่ฮะมันละเอียดมากเลยแล้วก็มีสันขึ้นมาสันทรายเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างจะชัดเจนนะครับจะสังเกตว่า มันจะมีสันอย่างนี้เลยซึ่งผมว่าคนเราจะไปทำอย่างเงี้ยคงคงทำยากมากนะฮะแล้วลายต่างๆนี่ฮะท่านจะดูสิฮะจะเป็นขีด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 เนี่ยนะฮะเหมือนกันทุกอันเขาบอกเขาไม่ได้ถามใครด้วย ไม่เขาเข้ามาถูกเลย แล้วก็เขาเข้าทรงเนี่ย ก็บอกว่าตรงฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะฮะมันจะมีแก่งหินอยู่แล้วก็เป็นที่พำนักของพญานาคมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะผมจะบอกอย่างนี้ดีกว่าแต่ละช็อตแต่ละช็อตของเกี่ยวกับพญานาคเนี่ย ผมจะมีอย่างว่าผมก็จะ
ไอ้ตัวนี้เป็น
ไปสร้าง
เอ่ออันนี้ที่จะทำ
คือเมื่อก่อนดินมาเท่ากันเนี่ยนะ
เอาครับผม
แต่ตอนเนี้ยเขามาทำเรือปีที่แล้วเขาเลยไปขีดออกเลย
ฮะ
แต่เนี้ยที่เราบริเวณคิดว่าจะตั้งศาลตรงเนี้ยที่ผมผมคิดอยู่ในใจแล้วท่านก็ขึ้นมาตรงนี้นะ
ฮะ ครับผม
ขึ้นมาตรงนี้เลย
ครับหลังจากที่ทางท่านสุรัตน์นะครับท่านได้ มีปรากฏการณ์พิเศษแล้วนะฮะแขกเรือเยอะนะครับธุรกิจดีขึ้นในสองสามปีที่ผ่านมาครับนี่ก็มีทั้งในและต่างประเทศเข้ามาพักที่นี่
สำหรับท่าน พญาพญานาคราชนี่ก็คือท่านปู่ศรีสุโธนะครับที่ผมเรียนกับท่าน ท่านผู้ชมนะครับว่าที่ผมต้องไปขออนุญาตที่คำชะโนดนะฮะในการที่จะ ขอท่านมาบูชาเนี่ยฮะ
อันนี้ ตั้งไว้นานหรือยังครับ
อัน อันนี้คือคือคือศาลเนี่ยนะครับ ที่มีคนท้วงติงผมว่า เขาถามผมว่าที่โรงแรมนครพนมริเวอร์วิวแห่งนี้เนี่ยใครเป็นคนมา วางศิลาฤกษ์ยกเสาเอกให้ผมก็กลับผมก็เรียนว่า ได้รับความเมตตาจากท่านหลวงปู่คำพันธ์ นะฮะท่านหลวงปู่คำพันธ์เนี่ยเป็นประธานในพิธีให้กับผมกับท่านผู้ว่าเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์เป็นผู้มาดำเนินการในการยกเสาเอกกับคุณหมอประสงค์ นะฮะประสงค์บุญพงศ์สามท่านเนี่ยฮะช่วยลงไปตอก รากฐานของโรงแรมนครพนมริเวอร์วิวให้ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเกี่ยวก่อสร้างเลย เขาบอกว่าท่านรู้ไหมว่า ท่านหลวงปู่เนี่ยได้ให้ความเมตตาโดยมีให้พญานาคเนี่ยมาคุณมาคอยดูแลปกปักรักษาให้กับท่านอยู่ แล้วก็เมื่อเราตั้งพิธีเสร็จพิธีอะไรนะฮะฝนก็ตกลงมา มากมายก่ายกองเลยนะฮะในการที่ที่ผมตั้งตั้งศาล ศาลครั้งแรกเนี่ยนะครับ วันที่ผมที่ที่เล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับว่า วันที่ผมเดินทางมาด้วยรถยนต์น่ะถึงบริเวณปากช่องแล้วก็เหมือนกับมีคนมาปลุกให้ผมตื่นขึ้น แล้วผมก็เห็นว่าช่างเนี่ยเขากำลัง แกะสลักหินอยู่เป็นรูปพญานาคนี่ผมก็ถูกใจแล้วก็ได้ไปตกลงในการว่าจ้างนี้อันนี้เป็นหินนะครับหินเขียวนะครับ น้ำหนักตันกว่านะครับอันนี้ครับเป็นหินทั้งแท่งนะครับที่มาแกะ รูปพญานาคราชเนี่ยครับ แล้วก็เกิดสิริมงคลสิ่งที่อะไรต่างๆเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตผมและครอบครัวเป็นอย่างมากครับ
ครับมาพักที่โรงแรมแห่งนี้ครับ
เป็นไงครับ
ก็รู้สึกสบายและสนุกสนานดีครับ
อากาศดีไหมครับ
อากาศดีครับ
งานไหลไฟสนุกไหมครับ
อากาศสดชื่น สนุกครับก็น่าตื่นเต้นครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
เรือไฟสวยงามไหมครับ
โอ้ยอดเยี่ยมเลยครับ ไม่เคยเห็นที่ไหน
อากาศที่นี่เป็นยังไงครับ
อากาศดีนะครับ สดชื่นดีอากาศค่อนข้างจะ
ครับ
สบายสบายครับ
คนที่นครพนมเป็นยังไงครับคุณพี่
เออดีครับ เป็นคนที่อัธยาศัยน่ารัก น่าคบ น่ามาอยู่ครับ
ครับผม ก็อันนี้ต้องชมด้วยวิจารณญาณนะครับว่าจริงหรือไม่จริง แต่ว่าคนที่ให้ข่าวระดับนี้นี่ ผมคิดว่าต้องมีความเชื่อ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพญานาคที่ปกปักรักษาลุ่มน้ำแห่งนี้นี่มีจริงครับ ผมก็เชื่ออย่างนั้นครับ